แล้ว เฉินเจ้า โอเค แล้วเราจะต้องไปไหน
ฉันอยากไป ค่ะ ว่าก็มีทางที่เหมือนเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้ ฉันก็คิดว่าห้องนี้เราสามารถไป
<laughs> เออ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  ฮะ
นี่ค่ะ
นี้ แล้วก็เดินลงไปข้างล่าง นี่จริงๆตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย โขดหิน
โขดหินใช่มีโขดหินที่มี ขนาดที่พิเศษอ่ะ
อ๋อ
หลาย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 บล็อก <laughs> หลาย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 โขดหิน ใช่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เดินป่าที่นี่อ่ะก็อยากดู
ร็อก
ร็อกใช่ ก็ได้นะแต่ว่าสูงสูงมากเลยอ่ะ ดูหนึ่งสองสาม
ค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
แล้วก็บินวนนะ วะ อืมรอปลา เดินลงทางนี้นะ ใช่ แล้วก็ตัวนี้
冇油嘅行，睇下，其實呢個冇油嘅剎唔到掣，睇下，剎唔到掣咁搞錯，睇下，不過咧我歪㗎，你睇睇下，仲係喐嘅，睇下，剎咗掣仲係有啲喐嘅。搞，人有啲輕輕力踩佢，佢都唔會喐啦嚇。
นี่ อันนี้คือต้นยางอินเดียนะคะ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ต้นใหญ่ขนาดนี้เลย ดูดิ ที่เราจะไปปลูกในบ้านอ่ะ อันนี้ก็แค่เป็นกิ่ง ต้นจริงๆคือนี่เลย ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ โอเค
我想問鹹茶果裏邊有咩啊？
米豆有肉嘅。
我要一個鹹茶果。唔錯啦。
熱㗎熱㗎熱㗎，
好啊好啊，熱啊，要按呢個食呢件，呢個而家食，有見凍呢，
係，好好好，
天呢。
嗱你捧住啦喎，熱㗎。
好啊，
อ่ะจะกินเลยเหรอ
อร่อย จะกินเลยกินด้วยกันค่ะ
โอเค
โอเค
多謝。
โอเค
行啦，唔夠呢度拎你食唔得啦。
坐低啦，
係啦，坐低啦，
นั่งที่นี่อ่ะนั่งที่นี่
กินกินกินกับป้า
坐低啦係。
กินเหรอกินกับป้าเหรอ
กิน กับป้า
好食啊，熱㗎，
使唔使飲涼茶？羅漢果茶、五花茶、
好味啊！
湯嗰啲啊，靚仔，
คนเล่นชอบมาก
飲唔飲嘢
ชอบมาก
<laughs> อ่ะ
啊？
好食㗎，好食㗎，
使唔使飲涼茶啊，靚女？
อืม
係嘛？
ก็อุ่นๆ
อืม โมจิเหรอเรียกว่าโมจิเหรอ
ใช่ก็โม อ่ะโมชิก็
定啊定啊咧，聽日過咗火，半個
เก่าโมชิเก่า คน ฮ่องกง
อืม
字啊，
โมชิเก่า
半個字
โอ
แล้ว
劈咗你啦。
ก็โมชิอีกแล้วก็หวานหวานมีถั่วข้างใน
อืม
靚女啊，飲唔飲嘢啊？羅漢果茶、五花茶、酸梅湯。
唔飲住啊！啱啱飲咗好多水啊！多謝多謝。
使。
我嗰度咧轉上去，咁咪有廁所啦。
ชิมอีกอันหนึ่งชิมอีกรอบหนึ่ง
嗯？
ชิมอีกรอบหนึ่ง
廁所轉上去係啦。
อ่ะ อันนี้ก็หวาน
อันนี้หวานนะ
係咪你封嘢啊？透窿味嘅？
唔係啊。
阿肥仔啊？
อุ้ย
透窿味喎。唔會話，我後邊冇。
เฝ้าร้าน
อร่อยมาก
ไหน อืม
อืม
อันนี้อร่อย เป็นถั่วแล้วก็หวานหวาน
ใช่แต่ว่าไม่หวานไป
มะพร้าวมะพร้าวเหรอ
ใช่มะพร้าวด้วย ใช่
เรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย โมจิเหรอ
อืมโมจิ
ไม่คนญี่ปุ่น เอ้ยคนญี่ปุ่นฮ่องกงเรียกว่าอะไร
糯米糍花生糯米糍糯啊โมจิถั่ว
อืม
花生คือถั่ว
อืม
แล้วก็糯米糍คือโมจิ
อืม
อืม
嗱，
ไหนลองดู
呢度蒸㗎。
可唔可以開開雪雪睇下？好得意啊！出邊冇嘛而家。
冇得冇
สุกหรือยังยังไม่สุกมั้ง
睇嗱
อ่าโอเคโมจิอีก
啊
ยังไม่สุก
อันหนึ่ง
啊，
ยังไม่สุกเลยยังไม่สุกเราทำมาวันนี้นะ
อืมยังไม่สุกกำลังทำ
未熟㗎，一個鐘啊，
สุกแล้วคือตรงนี้
一個鐘先熟。
1 ชั่วโมงต้อง ยูจูก็ส้มญี่ปุ่น
อ๋อ อันนี้
ยูสุ
ยูซุมาชะ
ใช่
อันนี้ก็ส้ม
ใช่น่ารักใช่ไหม
ใช่
ฉันชอบมากทุกทุก
อืม
ทุกครั้งก็กินอันนี้
จุยซี่เหรอ
ใช่มันผลไม้อ่ะ
เออเออ
อืม
เป็นไง Yes
Cheers. อืม
น้องกัดใส่ส้มก่อนมันเปรี้ยว โอ้โหจะไปแล้วจากที่นี่โอ๊ย